สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ มาแพ็คของนะคะ ค่ะ สวัสดีค่ะ นะคะ มาพบกับช่อง YouTube นะคะ laddawan นะคะ laddawan แบ่งปันสูตรเครื่องแกง นะคะ เครื่องแกงวันนิดาตำบลลำสิ้นจังหวัดปัตตานีนะคะนะคะนี่ก็คือจะเป็นช่อง YouTube ของแม่ค้านะคะนะคะก็จะตำเครื่องแกงเองแล้วก็ส่งเองนะคะ นะคะ เครื่องแกงก็จะมีสามแบบนะคะจะมีแบบโลจะมีแบบโลแล้วก็แบบปุกนะคะแบบเป็นปุกก็คือแบบนี้นะคะ แบบปุกก็คือแบบนี้นะคะแต้วละหนึ่งร้อยบาทนะคะจะมีสิบปุกนะคะจะมีสิบปุกปุกละสิบบาทนะคะนี่ก็จะเป็นแกงส้มค่ะนี่ก็คือจะเป็นแกงส้ม นะคะแล้วก็จะเป็นแกงเป็ด นะคะจะเป็นแกงเป็ดราคาเหมือนกันค่ะนะคะแต้วละหนึ่งร้อยบาทนะคะมีสิบกุ๊บกุ๊บละสิบบาทนะคะ แล้วก็แกงกะทิแกงกะทิ ก็จะเป็นสลัดสีน้ำเงินนะคะนี่ก็คือแกงกะทินะคะแกงกะทิ นะคะเหมือนกันราคาเหมือนกันค่ะนะคะจำนวนเหมือนกัน นะคะ อ่าแล้วก็แบบตุ้งครึ่งโล นี่ตุ้งครึ่งโลนะคะจะเป็นตุ้งอร่อยกรัมค่ะนะคะตุ้งอร่อยกรัม ก็จะมี ก็จะมีแกงส้มแกงเป็ดแกงกะทินะคะ จะมีแกงส้มแกงเป็ดแกงกะทิจะมีสามแกงเลยนะคะจะตำตุ้งอร่อยกรัมนี่ก็จะเป็นแกงกะทิแล้วก็แกงส้มก็หนึ่งกิโลนะคะหนึ่งกิโลก็ร้อยสามสิบบาทค่ะนะคะ นะคะเครื่องก็จะแห้งเครื่องก็จะแห้งนะคะ นะคะแล้วก็จะดูเอ่อจะอยู่ได้นานนะคะอยู่ได้นานนอกตู้เย็นได้เป็นเดือนเลยค่ะนะคะถ้าว่าเครื่องเสียยินดีคืนเงินนะคะเครื่องในตีแห้งเพราะว่า เอ่อจะเป็นสูตรที่ว่า นะคะแม่กาก็จะคิดก่อนสูตรเองค่ะจะเป็นสูตรเฉพาะตัวเลยค่ะนะคะสูตรเครื่องแกงติดตามมาอยู่ได้นานอยู่ได้เป็นเดือนนะคะอยู่ได้เป็นเดือนเลยนะคะโดยแต่ว่าอยู่นอกตู้เย็นนะคะนะคะไม่ต้องแช่ตู้เย็นเลยรับประกันถ้าว่าเครื่องเสียยินดีคืนเงินนะคะ นะคะนี่ก็คือแบบที่สองจะเป็นแบบอ่าหนึ่งกิโลนะคะร้อยสามสิบบาท แล้วก็แบบอ้อห้าบาทอ้อห้าบาท อ่านี่นะคะแบบอ้ออ้อห้าบาท นะคะจะมีสามแกงนะคะแต่ว่านี่คือแกงกะทิตอนนี้ต้องตำเปิมค่ะนะคะจะมีแม่พ่อต้องตำเปิมนี่ก็จะเอาตัวอย่างมาให้ดูก่อนนะคะซ่องแกงก็จะเป็นแกงส้ม แล้วก็แกงเป็ดนะคะนะคะ นี่คืออ้อห้าบาทนะคะอ้อห้าบาทนะคะ อ้อห้าบาทดูอ้อเล็กๆแบบนี้แต่ว่ารับรองรสจัดเป็ดเค็มข้นแน่นอนค่ะนะคะ รสจัดเป็ดเค็มข้นค่ะนะคะ นะคะ เสียงก็ความก้าวนะคะ คุณลูกค้า สั่งเครื่องบางได้บางนะคะ นะคะนี่โอห้าบาทเต้าเอาเป็นร้อยโอก็จะคิดสี่บาทค่ะนะคะคิดสี่บาทพิเศษนะคะสามร้อยโอฟรีค่ะจะส่งนะคะจะส่งตัวทุกจังหวัดเลยนะคะจะส่งตัวทุกจังหวัดเลยนะคะตั้งลูกค้าประจำแล้วก็ลูกค้าต่างจังหวัดนะคะ อ๋อห้าบาทดูอ้อเล็กแต่ว่าปรุงเป็ดเข้มข้นค่ะอยู่ได้นานนะคะ แล้วก็เดี๋ยวก็จะมาแพ็คกล้องนะคะแพ็คกล้องส่งพัสดุกันนะคะ อาจจะมีแกงกะทิอีกสามกิโล ก็รับส่งเครื่องแกงงานด้วยนะคะเครื่องแกงงานการต่างๆนะคะ นะคะใกล้ต่างปลีกแล้วก็ส่งอะค่ะ นะคะ กายตั้งปลีกและส่ง แม่ค้าก็จะแพ็คกล้องไปปรางนะคะ แล้วก็พูดคุยกันไปปรางนะคะ พูดคุยกันได้ นี่ก็จะสร้างวัตถุดิบเพิ่มเติมอะค่ะสร้างวัตถุดิบเตรียมบดพรุ่งนี้นะคะ เตรียมบดพรุ่งนี้ นะคะปลอกไกลจะหมดแล้วนะคะ คือจะงานเยอะค่ะงานเยอะลูกค้าก็จะสั่งงานมากนะคะช่วงนี้ งานแต่งนะคะเยอะช่วงนี้ก็เลยจะสั่งงาน เครื่องแกงก็จะหมดเร็วก็ต้องเตรียมวัตถุดิบไว้ล่วงหน้านะคะ สอง สามโล เนี่ยค่ะคือจะแพ็คไปเลย เครื่องแกงแต่ว่าอยู่ในหน้านะคะ อ่าสำคัญหลักๆเลยค่ะ จะอยู่ที่ดีปรีค่ะ ขมิ้นนะคะ แล้วก็ส่วนผสมทุกอย่างต้องแห้ง ก้องก็ต้องไม่สดสะอาดนะคะ บดรอบตลอดเลย นะคะ จะอยู่ที่ขมิ้นอ่ะต้องเหลือขมิ้นค่ะนะคะ ต้องเหลือขมิ้นแต่ว่าทำให้เครื่องแกงอยู่ได้นาน นะคะ ขมิ้นก็ขมิ้นบ้านเราเลยค่ะขมิ้น ขมิ้นบ้านเลยนะคะ ทำให้เครื่องอยู่ได้นาน ไว้ได้เป็นเดือนไปเลยค่ะ นะคะโดยแต่ว่าไม่ต้องแช่ตู้เลย แพ็คกล้อง อาจจะส่งให้ลูกค้าให้ท่านนะคะ ลูกค้าก็โอนเงินแล้วนะคะโอนเงินแล้วแม่ค้า หยิบส่งให้ นี่ค่ะจะออกกันกระแตกอย่างดีเลย ออกบับเบิ้ลอย่างดีนะคะ เนี่ยค่ะ จะออกบับเบิ้ลอย่างดีเลย ออกบับเบิ้ลอย่างดี จะออกบับเบิ้ลอย่างดีนะคะ ป้องกันการกระแตกอะค่ะ เครื่องเสียหาย กลองก็จะซื้อมาไว้เลยว่าที่บ้านเลยนะคะ ตามขนาดตามไส้เลยก้นขนาดเครื่องแกง นะคะ จะซื้อมาไว้แพ็คที่บ้านเลยเพื่อความสะดวก ก็จะมีตั้งแต่ไส้ ไส้ A จนถึงไส้ M บวก จะมีตั้งแต่ขนาดไส้เล็กสุดจนถึง ไส้ M บวกเลยค่ะ เพราะว่าเครื่องแกงอาจจะเป็นอะไรที่ว่านักอ่ะจะเป็นอะไรที่ว่านัก กลองเราต้องขนาดใหญ่ตาม แพ็คไปเลย เดี๋ยวแม่ค้าก็จะไปส่งนะคะส่งให้ตันช่วงเช้าเลย นี่นะคะออกบับเบิ้ลอย่างดี กลองนี่นี่สิบ สิบสามโลค่ะ แกงส้ม แกงเป็ดแล้วก็แกงกะทิ ละสิบสามโล สิบสามโลนะคะกลองนี่ไซส์ M พอดีเลย ไซส์ M อะค่ะแล้วก็จะจุเลย ก็จะดังนะคะดังนิดหน่อยนะ นี่นะคะจะแพ็คอย่างดีเลยแพ็คอย่างดีเลย เดี๋ยวแม่กาจะติ๊กชื่อไว้ก่อนนะคะแล้วก็ค่อยนำมาปริ้น จะเซ็ตไปเลยนะคะกล่อง กล่องนี้สิบสามโลนะคะ แม่ค้าก็จะส่งตามงานต่างๆด้วยนะคะเครื่องแกงจะมีต่างปลีกแล้วก็ส่งค่ะนะคะบริการส่งงานนะคะก็จะคิดราคาพิเศษให้ค่ะนะคะราคาพิเศษให้ก็จะเป็นเครื่องแกงเครื่องแกงลำสินนะคะเครื่องแกงเครื่องแกงวานิดาตำบลลำสินจังหวัดพัทลุงนะคะนะคะจะมีต่างปลีกแล้วก็ส่ง นะคะก็จะมีสามแบบเหมือนที่แม่ค้าแนะนำไปนะคะเมื่อกี้ก็จะมีแบบอ้ออ้อห้าบาทนะคะอ้อห้าบาท นะคะถ้าว่าเอาเป็นรอยอ้อก็คิดสี่บาทนะคะถ้าว่าสามรอยอ้อพิเศษกว่านั้น สี่บาทแต่ว่าจะฟรีก็จะส่งนะคะจะส่งตัวทุกจังหวัดเลยนะคะ แล้วก็แบบที่สองก็คือจะเป็นแบบโลนะคะโลร้อยสามสิบ จะตำตุ้งอร่อยกรัมนะคะสองตุ้งตุ้งครึ่งกิโลนะคะโลร้อยสามสิบบาทนะคะการจัดส่งก็จะอยู่ที่ถ้าว่าลูกค้าต่างจังหวัดนะคะต่อโลก็จะอยู่ที่ห้าสิบห้าบาทนะคะห้าสิบห้าบาท ส่วนลูกค้าในต่างจังหวัดราคาก็จะอยู่ที่ประมาณสามสิบเก้าบาทนะคะนะคะ ก็จะจัดส่ง อี เอ็ม เอส ด่วนเลยนะคะไม่ตึงไม่เกินสามวันของตึงแน่นอนนะคะแล้วก็แบบที่สามก็คือจะเป็นแบบ นะคะแบบแบบอ้อแบบปุกอะค่ะแบบปุกนะคะ ปุกละสิบบาทนะคะปุกละสิบบาทหนึ่งแต้วก็จะบรรจุสิบปุกค่ะสิบปุก อ่านะคะหนึ่งแต้วก็หนึ่งร้อยบาทนะคะหนึ่งร้อยบาท ก็จะมีสามแกง มีแกงส้มมีแกงเป็ดมีแกงกะทินะคะ ป้ายในสามแกงนี้คละกันได้ค่ะนะคะคละกันได้เลยเพราะว่าราคาจะเหมือนกันนะคะไม่ว่าแบบโลหรือว่าแบบอ้อคละกันได้ในราคาเหมือนกันแล้วก็ใน จำนวนที่เหมือนกันนะคะคือคละกันได้ นะคะในราคาเดียวกันนะคะจะคละกันได้นะคะแล้วก็จะรับตัวแทนจำหน่ายนะคะจะรับตัวแทนจำหน่ายตัวทุกจังหวัดเลยนะคะใครสนใจก็ตักมาสอบถามเหมือนกันได้นะคะ นะคะเดี๋ยวแม่ค้าจะ อ่าก็จะมีลิงก์อยู่ใต้ ใต้โพสต์ใต้คลิปนี้ด้วยนะคะ นะคะ จองนี้ก็คือจะเป็นจองที่ว่า แม่กาก็เพิ่งตั้มนะคะก็เพิ่งตั้ม นะคะก็จะเป็นชื่อจองว่าจ้อง อ่า YouTube laddawan นะคะ laddawan แบ่งปันสูตรเครื่องแกงนะคะก็ <laughs> นะคะกว่าจะลงตัวก็ต้องจ่ายเวลาค่ะนะคะบางทีก็ เปลี่ยนชื่อนั่นบางชื่อนี่บางกว่าจะลงตัวกว่าจะ ตุกนะคะก็ต้องเรียนรู้แล้วก็ตั้มกันไปอะค่ะนะคะ เมื่อใครสนใจเครื่องแกงใต้นะคะเครื่องแกงวันนิดาตำบลลำซินจังหวัดปัตตานีนะคะก็สอบตามกันได้นะคะสั่งมาสอบตามได้เลยนะคะแต่เมกายืนยันว่าเครื่องแกงนั้นอยู่ได้นาน เป็นเดือนนะคะอยู่นอกตู้เย็นรับประกันค่ะถ้าว่าเครื่องเสียยินดีคืนเงินนะคะยินดีคืนเงิน เครื่องแกงถ้าว่าอยู่ในตู้เย็นนั้นจะอยู่ได้นานเป็นสามเดือนนะคะสามเดือนแต่ถ้านอกตู้นี่คืออยู่ได้นานเป็นเดือนค่ะสำหรับคนที่เอาไปขายแม่ค้าจะคิดราคาส่งง่ายนะคะราคาส่งง่าย ก็เมื่อที่บอกไปนะคะ นะคะเมื่อเมื่อแบบแต้วแบบปุกนี่ถ้าว่าราคาปลีกจะอยู่ที่แต้วหนึ่งร้อยราคาส่งก็แม่ค้าก็จะคิดไอแต้วละแปดสิบบาทค่ะนะคะแปดสิบบาทเราก็บวกค่าส่งไปนะคะก็จะส่งตัวทุกจังหวัดเลยเมื่อใครสนใจสอบตามกันก่อนได้สอบตามราคา กันก่อนได้นะคะนะคะน้ำหนักเต่าใดปริมาณเต่าใดได้ตามมาได้เลย ส่วนเครื่องแกงงานแกงงานแม่ค้าก็จะจัดส่งกับ ที่ เครื่องแกงงานก็จะสั่งตีหนึ่งไล่โลกันนะคะตีหนึ่งก็ เอ่อยี่สิบสามสิบโลนะคะกันต่ำกว่าสิบโลสั่งงานนะคะ กันต่ำกว่าสิบโลแล้วนะคะ สูงสุดก็ประมาณสามสิบถึงห้าสิบโลนั่นคือเครื่องแกงงานแม่ค้าก็จะลดให้ลดให้ราคาพิเศษค่ะนะคะเพราะสั่งไล่โลก็จะลดให้ได้นะคะก็จะลดให้ได้นะ นะคะเมื่อใครสนใจเครื่องแกงงานในบริเวณปัตตาลุงนี้นะคะแม่ค้าก็จะรับส่ง รับส่งตึงงานตึงบ้านเลย นะคะส่วนลูกค้าต่างจังหวัดก็ จะส่งเนี่ยต่างคนส่งนะคะ แล้วแต่ลูกค้าจะส่งต่างไหนเจนตีเกอรี่หรือว่า ส่งคนส่งไหนนะคะแม่ค้าก็จะส่งง่ายค่ะนะคะ นะคะ ใครสนใจก็ขอสอบตามไปได้นะคะ เดี๋ยวแม่ค้าก็จะแพ็คกล้องต่อกันนะคะคือลูกค้าก็จะสั่งสั่งงานเยอะช่วงนี้จะเป็นช่วง งานแต่งงานเยอะนะคะงานแต่งงานเยอะก็เลยเนี่ยค่ะนะคะ ก็เลยจะรีบแพ็คกล้องส่งนะคะแล้วก็ จะเตรียมวัตถุดิบไปแล้วสั่งกล้องสั่งวัตถุดิบไปแล้วเตรียมบดสำหรับรอบไหมค่ะ ขั้นตอนที่ทำให้เครื่องแกงอยู่ได้นานก็คือส่วนผสมทุกอย่างต้องแห้ง ดีปลีต้องแห้งขมิ้นต้องแห้งตะไคร้ต้องแห้งคือต้องตาก วันนี้เตรียมส่วนผสมทุกอย่างให้ครบแล้วก็ล้างแล้วก็ตากให้แห้งนะคะวันนี้ แล้วก็ปรุงนี้ตึงจะเตรียมบดได้ปรุงนี้ตึงจะเตรียมบดได้นะคะ ปัจจัยหลักสำคัญเลยจะอยู่ที่ขมิ้น ขมิ้นนี่คือเป็นตัวที่ทำให้เครื่องแกงอยู่ได้นาน นะคะถ้าว่าใจขมิ้นขมิ้นปิดนี่เครื่องแกงเสียเลยค่ะนะคะแม่กาจะ เอ่อตำเก็บเครื่องแกงมาหลายปีแล้วห้าหกปีแล้วนะคะ นะคะคือจะตำมานานแล้วนะคะนานกว่านั้นอีกแต่ว่าจะมาจดทะเบียนพาณิชย์การค้านี่ประมาณ ประมาณสี่ห้าปีอะค่ะนะคะแต่ว่าคือจะตำมาก่อนนั้นลองปิดลองตุกลองสูตรโน้นสูตรนี้นะคะก็กว่าจะมาลงตัวที่สูตรนี้ก็นะคะ เอ่อก็ต้องใช้เวลานะคะต้องเรียนปิดเรียนตุกอะนะคะ พอว่ามาลงตัวที่สูตรนี้ก็จดใบทะเบียนพาณิชย์การค้าก็เสียปีนะคะแล้วก็เนี่ยค่ะ เครื่องแกงก็จะอยู่ได้นานตามสูตรนี้เลยนะคะ เหลือกขมิ้น ปัจปัจปัจจัยหลักๆเลยนะคะคือเหลือกขมิ้นสำคัญเลยส่วนผสมทุกอย่างต้องเองก่อนที่จะนำมาบดนะคะแล้วก็ถ้าว่าเครื่องแกงบดวันนี้ ตำวันนี้ไม่ได้ค่ะเพราะเครื่องร้อนจะทำให้เครื่องเสียได้ถ้าเอาไปบรรจุในกล่องหรือว่าในตุ้ม เครื่องก็จะ ทำให้เสียค่ะจะอับจะอับแล้วก็จะเกิด เป็นน้ำนะคะเราก็จะทำให้เครื่องเปรี้ยวเครื่อง บูดได้นะคะ เมื่อบดวันนี้พรุ่งนี้ก็ต้องบรรจุค่ะอีกวันนึงถึงจะบรรจุได้ต้องรอให้เครื่องเย็นให้ดีนะคะ ต้องรอให้เครื่องเย็นให้ดี เพราะว่าถ้าว่าเครื่องร้อนนี่บรรจุไม่ได้เลยค่ะนะคะเมกาก็จะป้านมาแล้วกันเกี่ยวกับการเดี๋ยวบรรจุเครื่องนี่แหละ เครื่องก็บางที่ก็ไม่ได้ร้อนแต่ได้แกแกว่า อุ่นๆเล็กน้อยอะนะคะแกว่าอุ่นๆเล็กน้อยนี่ใส่ไม่ได้เลยอะต้องรอให้เย็นให้ดีอีกวันนึงถึงจะบรรจุได้ นะคะเนี่ยค่ะก็คือจะเป็นเคล็ดลับนะคะเกี่ยวกับเครื่องแกงเกี่ยวกับสูตรเครื่องแกงอะค่ะ นะคะแม่กาก็ มีความชำนาญ ด้านการเครื่องแกงอยู่แล้วก็จะมา บอกต่อบอกสูตรบอกเคล็ดลับให้ได้ค่ะนะคะถ้าว่าใครสนใจเกี่ยวกับเครื่องแกงหรือว่าต้องการ ตำเครื่องแกงอะไรแบบนี้นะคะก็ตักมาสอบถามได้นะคะตักมาสอบถามได้แม่กาก็จะ แบ่งปันนะคะสูตรดีๆให้นะคะเพื่อนำไปพัฒนานะคะแล้วก็นำไป นำไปต่อยอด ตามอาชีพได้ค่ะนะคะเดี๋ยวแม่กาไปก่อนนะคะไปก่อนค่ะสวัสดีค่ะไปกล้องต่อนะคะสวัสดีค่ะ